สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับขวัญข้าวโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ เห็นหน้าขวัญก็ต้องนึกถึงรถ Ford Ranger ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ขวัญพามาดูรถ Ford Everest นะคะ เป็น Everest จะเป็นรถครอบครัวนะคะ สามารถนั่งได้ สูงสุดถึง เจ็ด ที่นั่งเลยทีเดียวค่ะ กว้างขวางมากจริงๆค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ สองพัน ซีซี นะคะ แรงม้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้รับรองว่าแรงแน่นอนค่ะ ส่วนราคานะคะไม่แพงเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่ารถ Everest ตัว เทน ตัวนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ รบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญนิดนึงนะคะ เอาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าตัวนี้ขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าขวัญก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้า Ford ตัวอักษรตัวใหญ่ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะคะ ขวัญจะใส่เป็นตัวอักษร Everest นะคะ เป็นตัวอะคริลิกค่ะ เพื่อให้ฝากระโปรงหน้าเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ขวัญจะใส่ เป็นครอบไฟหน้าให้นะคะ เพื่อให้ไฟหน้าของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เปลี่ยนแค่กระจังหน้านะคะ ก็ดูสวยงามเรียบหรูในแบบของ Everest นะคะ ถัดมานะคะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เดิมจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นะคะ แต่ว่าขวัญเพิ่มให้ค่ะ เปลี่ยนล้อให้นะคะ เป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ ยี่สิบ เลยค่ะ เพื่อให้รถเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ ขับ Everest ปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะใส่ให้เป็น ครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้ป้องกัน รอยขีดข่วนขณะที่เราเปิดรถนะคะ ถัดมาด้านบนค่ะ จะเป็นกันสาดข้างนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้ค่ะ ขวัญก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวไฟท้ายโดยการใส่ครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านนะคะ ให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะตัว Everest ของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ สี่จุดเลยทีเดียวค่ะ ถัดขึ้นมาก็จะมีกล้องถอยหลังนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างหลังกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะสามารถเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทนะคะ เราสามารถกดเปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ กดสองทีนะคะ ก็เปิดปลดล็อกด้านหลังนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายจะเป็นโช้คนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะกว้างขวางมากค่ะ เห็นไหมคะ เรามาดูรอบๆกันนะคะ นี่เข้าไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอตัวซิงค์ใหม่นะคะ รองรับภาษาไทยนะคะ แปด นิ้วค่ะ กับระบบนำทาง Navigator นะคะ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ อันนี้ แล้วส่วนตัวนี้นะคะ เกียร์ออโต้ของเราเนี่ยจะเป็นเกียร์ สิบ สปีดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การขับขี่นะคะ การเข้าเกียร์จะนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ smooth นะคะทำให้ขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นไงบ้างคะ ไปดูรถ Everest ตัวเทนกันมาแล้ว ขวัญว่าต้องถูกใจใครบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากได้รถครอบครัวแบบนี้ไปใช้งานนะคะ ตอนนี้ขวัญจัดโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือนเลยค่ะก็มีโปรโมชั่นนะคะ มากมายค่ะ ให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ก็สามารถปรึกษาขวัญได้นะคะ หรือปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถปรึกษาขวัญได้ค่ะ เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็รอรับรถที่บ้านได้เลยค่ะ ขวัญพร้อมส่งรถให้ถึงที่และเรามีไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวโควิดนะคะ ซื้อรถกับขวัญค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ เราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ